ัทำที่สามโอ้โน้นนะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งทันชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจัดขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัดขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่69ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์สุดปลายทางสถานียลา ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณท่อต่อของขอบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรีสถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งแหารของการรถไฟของประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเด,นเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยวสวัสดิภาพระวังประเวณีที่ว่าในการเดินทางสังตรอไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท,าท่านอีขอขอบคุณค่ะน้าลูกน้องเจ๊ไปข้างหน้า ยวงน้องพี่เป็นแน่ลุงน้องพี่เป่นแม่หน้านูเลยลุงน้องพี่เป่แจ่หน้าเลยติดยาแยงมาบอกตู้สามผมก็ไปล่อยเลย